มื้อนี้ก็ฝนตกเหมือนเดิมเนาะ เหมือนทุกมื้อ พายุวิภาเข้า น่าจะเป็นมื้อที่สามหรือสี่ล่ะ นี่เนาะ ขณะที่กำลังพากย์เสียงอยู่นี่ก็ยังตกอีก มื้อนี้ก็ไปนาเนาะ ไปนาไปเก็บฟืน แต่ว่าบ่ได้ไปหาหน่อไม้เพราะว่าเมื่อย เมื่อย แต่ละมื้อบ่เคยได้ว่างเลย ตื่น <coughs> บางทีก็ตีห้า บางทีก็หกโมงเช้า <coughs> ตื่นปุ๊บเอากับข้าวไปอุ่นให้หมา เกลี่ยหมา กว่าจะเฮ็ดเตรียมอาหารหมาแล้วแปดโมง เก้าโมงกินกาแฟ บางทีก็บ่กิน สิบโมงนึ่งข้าว สิบเอ็ดโมงไปเกลี่ยไก่ เที่ยงกลับมาเรือน เพื่อที่จะเตรียมอาหารเกลี่ยหมาอีก บ่ายโมงไปทำงานชั่วโมงหนึ่ง ตัดต่อคลิปลงโซเชียล บ่ายสองกลับบ้าน เกลี่ยหมา เอาหมาออกไปเยี่ยว บ่ายสามกินข้าว สี่โมงอาบน้ำ ห้าโมงได้นอนเล่นโทรศัพท์ หกโมงเตรียมเกลี่ยหมา ข้าวแลง อาหารเย็นหมา ทุ่มหนึ่งเอาหมาออกไปเยี่ยว สองทุ่มก็นั่งเล่นตัดคลิป ถ่ายคลิปกับหมา สามทุ่มก็เบิ่งละคร เบิ่งข่าว สี่ทุ่มละครจบ ข่าวจบ พาหมาออกไปเยี่ยวอีก ห้าทุ่มเข้าห้อง หกทุ่มนอน ตีสองหรือบ่ก็ตีสามหรือบ่ก็ตีสี่ตื่นพาหมาออกมาเยี่ยว หรือบ่ก็ตีห้า ถ้านอนดีก็ตีห้า หกโมงเช้าก็ตื่นใหม่ ประมาณนี้ นี่คือกิจวัตรแต่ละมื้อ บ่เคยมีเวลาว่างเลยแต่พัดมีหมา แต่กี้ แต่กี้คิดว่าถ้าเรียนจบก็สิสำบาย อยากตื่นเวลาใดก็จะตื่น อยากเฮ็ดหยังก็จะเฮ็ด แต่ว่าแต่พัดมีหมามา ทุกอย่างต้องตรงเป๊ะตรงเป๊ะ เพราะว่ารักมัน ถ้ามันบ่ได้กินข้าวก็บ่มีความสุข มันก็บ่แม่นว่าสิกินดอกหมาสองตัวนี้ก็ดาย บ่กินก็ต้องฉลาดกว่ามัน บีบปากเทลงเลย ป้อนเอา ซุมื้อนี้อีอ้วน อีเตี้ยก็ อีเตี้ยจับบ่ได้อยู่แล้ว เพราะว่ามัน มันแรงหลาย